รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮะอะไรนะ
เขาบอกว่าป้าป้า
ให้ทำเสียงสองเรียกสุนัขกันใครแพ้โดนทำโทษนี่ฮะตี
โอ้โหสายโหดวันนี้สายโหด
ตีวันนี้สายโหด
พี่มิวครับพี่มิว
ไปล็อกตัวเขาทำไม
โคตรโกงเลย
โอ้โห เย้ให้แตะก่อน
แตะก่อนแตะก่อน
เออโอเคโอเค
กลัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนายจ๋าทาสมาแล้วเจอกันอย่างนี้นะฮะทุกๆเช้าวันอาทิตย์นะครับ สิบโมงสิบนาทีทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะวันนี้ครับท่านรับเชิญ
วันนี้ทาสรับเชิญของเราเนี่ยก็คือไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับ
เคยเป็นสามีเก่า
ครั้งเดียวนี่คืออุบัติเหตุแล้วเหรอพี่
ไม่คือคือช่วงนั้นดวงตกหรืออะไร
ตอนนั้นเมาเมาเมา
อย่าไปพูดแบบนั้นเนี่ยพี่เสียหมดเลยอ่ะดูสิพูดว่าแบบช่วงนั้นเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสียแล้วเขาอ่ะ
เขาก็ดูดีสิ เป็นน้องชายของเราเองคือน้องซันประชากร
เห็นบอกว่าซันนี่ชอบเลี้ยงแมวมาก
ชอบชอบเล่นกับแมวแมวมันขี้อ้อนไงพี่
อ๋อเหรอ
หน้ามันน่ารักมันร้องเมี้ยวเมี้ยวก็คือยอมเป็นทาสแล้ว
อ๋อเหรอถือว่าผูกพันไหม
ผูกพันอยู่
เห็นแมวปุ๊บต้อง
ยังไง
ก็ต้องแบบเข้าไปแบบเกาท้องเกาหัวเล่นอะไรเงี้ยครับ
ชอบชอบพันธุ์ไหนเป็นพิเศษ
เออ
ชอบสกอตติชหูสั้นครับแล้วก็สฟิงค์ครับ
อุ้ยชอบขนสั้นด้วย
ใช่ชอบขนสั้น
ถ้างั้นวันนี้ก็เป๊ะเลยนะ
เหมาะเหมาะ
วันนี้คือเราพาไปเจอกับหมาตัวหนึ่งที่แบบขนสั้น
สั้นแบบเกรียนเลยอ่ะ
ใช่ก็คือแนวที่หนูชอบเลยแล้วก็
พี่ผมชอบแมวไง
ก็ใช่
ก็เข้าใจชอบสีขาวไหม
ครับพี่
โอ้ที่นี่สีขาวขนสั้นๆ
ใช่
และฉลาด
อืมแล้วตัวชอบตัวสูงๆใช่ไหมเออนั่นแหละที่เนี่ยมันมีหมาที่ตัวหนึ่งพันหนึ่งเขาเรียกพันอะไรอะพุดเดิ้ลอะไรสักอย่างพุดเดิ้ลอะไรนะ
เป็นแบบว่าเป็นตัวตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวแต่แล้วผมบอกผมชอบแมวไงพี่
เออเข้าใจไหมคือเข้าใจเข้าใจแหละว่าซันชอบแมวแต่ว่าพวกเราพามาดูหมามาตามมาดูหมากัน
พันดีเลย
วันนี้เอาใจทาสหมาไซยักษ์กับการพาทุกคนมาที่ร้าน Exotic Cafe นอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่ให้ลูกค้าได้นั่งทานอาหารและเครื่องดื่มกันแล้ว ยังสามารถมาเล่นกับน้องหมาไซยักษ์ที่หาดูได้ยากด้วย ถึงจะตัวใหญ่และดูแรงเยอะ แต่น้องๆน่ารักและขี้เล่นมากๆ แถมมีทีมงานของร้านคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะ โอ้โหต้องมาลอง
เขาอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้าเป็นผู้จัดการร้าน
สวัสดีครับ
ใช่ครับผมเป็นผู้จัดการร้านที่นี่ครับ
ครับ
เล่าที่มาที่ไปให้หน่อยได้ไหม
อืม เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปที่มาที่ไป
อืมอืม ค่ะ
ขอชื่อแบบถูกๆของร้านนี้ก่อนจะ
อ่า
ร้านนี้นะครับอ่า
Exotic หรือ Exotic หรือ Exotic
อืม
โอเคครับร้านนี้ชื่อว่า Exotic ครับผม
อื
Exotic
ใช่ครับผม
ม
มันจะถาม
ร้านนี้มีแมวกี่พันครับพี่แมว
ร้านนี้ไม่ไม่มีแมวสัก
ไม่มี
อ้าว
เขามีหม
เรามัน
ที่นี่มี
า
เรามันหมกมุ่นอ่ะ
แต่หมา
อ๋อที่นี่มีแต่หมาเอากลับก่อนนะฮะ
ใช่
เฮ้ยอยู่นะ
เดี๋ยว
อ๋อ
อยู่
หยอก
หมาเขาน่ารัก
ครับพี่ได้ครับ
หมาเขาน่ารัก เออเออ
ขอขอความเป็นมาของที่นี่หน่อยค่ะ
ร้านเนี้ยครับจริงๆเราเปิดมานานแล้วเราเปิดมาสามปีแล้วแต่เราเพิ่งย้ายมาที่เนี่ยประมาณปีกว่าก่อนหน้านี้เราอยู่แถวๆโชคชัยสี่
อืม
ใช่ครับจริงๆมันเริ่มจากว่าเราเนี่ยเลี้ยงหมาเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราแค่อยากจะมีที่ให้คนมาเล่นกับหมาของเราแบบ
อ๋อ
เออเออ
ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบเนี้ยก็เลยืกลายเป็นว่าเอ้ยกลายเป็น
อ ม
Exotic ขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ
เออจุดเด่นของที่นี่คืออะไรรู้ไหมซัน
อืม ครับพี่
คือเขาเป็นหมาใหญ่พี่ลืมบอกว่าซันเหมาะที่จะมาเล่น
ครับ
ใช
เพราะซันเป็นคน่ตัวใหญ่
ครับพี่ ครับผม
หมาใหญ่เขาเยอะมาก
เยอะมากจริงๆโหเมื่อกี้
ใช่ครับเยอะมากครับที่นี่ส่วนใหญ่หมาเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่หมดเลยจะมีหมาเล็กแค่สองตัวเอง
อืม
อืม
ใช่ครับ
มีคนเข้ามาเล่นแล้วมือด้วนกลับไปไหม
เอ่อไม่มีครับมากๆอย่างมากไม่สักแค่นิ้วหายไป
เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้ฮะ
นิ้วหาย
ไอไอบอกไอบอกตัวใหญ่นี่คือใหญ่สุดประมาณแค่ไหน
นี่
เอวครับเอว
เท่า เท่าเอวเลย
โอ้โหนี่เลยเหรอ
เอวเอว
อุ้ย
โหอยากเห็นน่ะ
ส่วนมากมีกี่ ที่นี่มีกี่สายพันธุ์นะคะ
ที่นี่มีประมาณห้าสายพันธุ์ครับ
โอ้อยากเห็นเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปดูน้องหมา
ห้า
อืม
อยากสั่งน้ำเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าน้ำอร่อยมาก
อืม
พี่พี่บอกกี่ทีแล้วทำรายการ
ได้ครับ
ทำไมอะ
คุณต้องชัดเจนในคำพูด
อืม
ว่า
ดูตัวอย่างพี่
ค่ะ
เออพอดีว่าเดี๋ยวเราจะขอคุยต่อนะครับแต่ว่าขอน้ำสักสองแก้วเอาไว้เข้าฉากหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม ได้ครับได้ได้
ถือว่าเข้าฉากนะ
อ่ะได้ได้อยู่แล้วได้หมดครับ
นะนะ
ถ้าแสดงว่าเขาใจดี
ใจดี
พี่คะหนูขอเนื้อสักสองสามถุง
อ่าอันนี้คนกินได้นะครับ
นั่นไงก็รู้แล้ว
เอ้า คนกินได้ก็เอาไปให้หมดสิ
อ่ะใช่ครับแต่ว่าทำมาให้หมา
ใช่
แต่ทำให้หมาไม่เป็นไรพวกเราไม่ถือ ช่วงนี้หมูแพง
โอเคไก่ถูกกว่าเยอะ
อุ้ย
อยากรู้เรื่องเนี่ยหัวใจอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้
เป็นยังไงบ้างมีสเปคไหมอืม
อ๋อตอนนี้ สเปคก็จะชอบแบบขาวๆ
อืมอ๋อตัว
ผิ
อืม
ขาวหน่อยกันนวลๆ
วดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เออ
ฮะ
ฮะถามเรื่องหมา
อ้าวเหรอ
เนี่ย